จะไปถักอะไรเนี่ยโมเมนแนวเลยเนี่ย
รู้ว่าพี่เขาเล่น เอ็ม วี พี่โฟแบงด้วยนะ
ไม่ต้องมาถามว่ากูนะ who I am เด็กสลัมดูดข้าวหลาม still do my thing bro no cap
เด็กลำดูข้าวหลามเซตูไมแบ No cap.
ยังไม่ได้เสื้อแต่เราเดินมาเจอแว่นลองซิโอ้โหแว่นใหญ่ไปกว่าหัวอีก
เราใส่แค่เสื้ออย่างเงี้ยมันจะไม่ดูธรรมดา
มีแจ็คเก็ตอีกเฮีย
อ๋อแจ็คเก็ตด้วยกว่าจะได้ออกจากบ้านเนี่ยเซ็นแต่งตัวชั่วโมงครึ่ง
ยังมีแจ็คเก็ตด้วย ปกติผมมาถอดเปลี่ยนเรื่อยๆ ถ้าเกิดไม่พอใจผมก็แบบว่าเปลี่ยนใหม่ เป็นไง New drip bro new drip
The this baby is
easy
ใช่ครับ
chain bro
แช่ง
โตไปเก่งภาษาอังกฤษแน่เลย
สร้อยเพชรอะเฮียเตรียมไว้แล้วนี่แค่เครื่องประดับแล้วเดี๋ยววันถ่าย เอ็ม วี จริงอะเดี๋ยวเฮียเอาสร้อยเพชรที่เฮียเตรียมไว้ให้เรา
เฮียแล้วผมอะ
เอาจัดไปโบ
เอาแล้วพี่เชฟ
โอเคนะเดี๋ยว เออเอาอีกแล้วไอ้นี่มันเอาอีกแล้ว
ผมว่าผม
เฮ้ยเอาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหน็บให้มันเห็นหน่อยหมวกหมวกหมวกต้องมีนะเฮียลองสิ
โฟแบงแต่หัวเซนมันเล็กเนาะ
อืม feel ใหม่ผมเออพี่จะใส่ให้หนูเอง Damn bro you look good homie
พลังของล็อกเดียว
อหย่างวะ มาแล้ว bro put the jacket on bro
พี่พูดเลยครับ
อันใส่แจ็คเก็ตให้อายเนี้ยกับว่าฉันจะซื้อมีอย่างดอกเอามับโอ้โหไอ้ใหม่ก็ได้อะคุมโทนไงเฮียแดงขาวดำโอ้ยลูกบุไดเนาะคือเท่คือรอเท่ปัดไหลเล็กเล็กให้มันดูมีอะไร
อ๋อ
Easy bro that's what I'm talking about this my boy homie this my boy
ก็เพราะดูสวยค่ะได้ลองมองตั้งยำจนหลงไม่ใช่ของฟรีเดี๋ยวผมมาของดีนครปฐม
โอ้โห
แย่กว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อน
จ่ายตังค์
มีสามร้อย
โอเค
ประมาณนี้เลยครับ New outfit for Sen
แล้วแม่ผมซักยังไงครับ
เรียบร้อยเป็นไง
คักว่าบัดนี้
ทักไรอ่ะ
นี่อุ้ยสำเนียงพันใดได้เนี่ย
จริงๆพี่เขาต้องบินไปญี่ปุ่นนะเนี่ยแข่งสเก็ตใช่ป่ะ
ใช่เฮียเฮียโทรมาอยากแต่งตัวให้น้องเซนหนูมาแต่งให้หน่อยได้ไหมโหได้เฮีย
เออ thank you โบ
easy bro
เขาเป็นตัวแทนประเทศไทยนะไปแข่งสเก็ตอวยพรพี่เขาหน่อยดิ
ขอให้แชมป์กลับมานะครับพี่โชว์ลีลาเด็ดๆเลยนะ
ไอ้เดี๋ยวไหว้ทำไม
อ๋อ
ไม่ต้องไหว้
รับพรรับพร
อ๋อเฮงนะเอาแชมป์กลับมาโบ
จัดไป
สู้ๆเลยอ่ะ
ขอบใจหลายๆน้องลาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเฮ็ดหยังก็สมหวังสมพรอย่าเป็นแรปเปอร์กับเขาได้เป็นเด้อสาธุขอให้ดังๆนะโมสามจบด้วยอย่าลืม
พูดแล้วแบบ
ไม่ใช่พี่ล้อเล่น
ถ้าเกิดพวกพี่ถ่าย เอ็ม วี กันโค้ชมาถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันได้ปะ
ได้ดิเฮียได้เลย easy bro
เซนเฮียลืมถามเลยแล้วเรา เอ เค เอ อะไรเนี่ย
ยังไม่บอกไปดูในคลิปพี่ไอครับ
เดี๋ยวเจอกันวันถ่าย เอ็ม วี Easy
easy bro.